สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bugsจาช่วง Dangerous Insect นะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเจ้าต่อหัวเสือ หรือบางท่านก็จะเรียกว่า ต่อหางเสือหรือต่อยักษ์เอเชีย หรือต่อญี่ปุ่น โดยชื่อ common name ของเจ้าต่อหัวเสือก็จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายชื่อแล้วแต่ว่าในพื้นที่นั้นๆจะเรียกมันว่าอะไร แต่ชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าต่อหัวเสือนั้นมีเพียงชื่อเดียวนั่นก็คือ Vespa mandarinia สำหรับเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความอันตรายของเจ้าต่อหัวเสือรวมถึงวิธีปฐมพยาบาล และวิธีป้องกันอันตรายจากเจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้จะมีอะไรบ้าง ก็ไปรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ ไป
君の隣で戦うたび生まれ変わる目に見える。
เรามาดูข้อมูลของต่อหัวเสือคร่าวๆกันนะครับ ต่อหัวเสือเป็นสัตว์กินเนื้อโดยอาหารที่ต่อหัวเสือเนี่ยชอบกินก็คือตัวอ่อนของผึ้งแล้วก็แมลงตัวอื่นๆที่อ่อนแอกว่านะฮะ ถิ่นที่อยู่อาศัยของต่อหัวเสือมีอยู่ด้วยกัน2ที่สำหรับต่อหัวเสือเอเชียมักจะอาศัยอยู่ในป่าโดยมันจะอาศัยอยู่ในโพรงใต้ดินเป็นหลัก สำหรับต่อหัวเสือยุโรปจะชอบอาศัยอยู่ตามโพรงในต้นไม้หรือในรากต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นโพรงเป็นรูนะครับ บางครั้งก็สามารถพบมันได้ตามรูหนู รูงู และบริเวณใต้หลังคาบ้าน ต่อหัวเสือยังจัดอยู่ใน family เดียวกับต่อ Yellow Jacket เหตุนี้จึงทำให้พวกมันมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมาก ต่อหัวเสือพบได้ทั่วไปในโลกของเรา พบได้ทุกที่เลยนะครับ เช่นในอเมริกาเหนือ ยุโรป แอฟริกา แต่ส่วนใหญ่จะพบมันอยู่ในเอเชียเป็นหลัก โดยต่อหัวเสือนั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ดังนั้นจึงทำให้มันมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าต่อญี่ปุ่น หรือบางพื้นที่ก็เรียกว่าต่อยักษ์เอเชีย ต่อหางเสือเมื่อโตเต็มที่เนี่ยจะมีความยาวได้ถึง 3-4 นิ้วโดยประมาณ โดยต่อ Yellow Jacket นะฮะจะมีขนาดที่เล็กกว่าต่อหางเสือเพียงเล็กน้อย ความยาวปีกของต่อหางเสือเนี่ยจะมีความยาวตั้งแต่กลางอกไปจนถึงปลายส่วนท้อง ลักษณะเหล็กในของแมลงจำพวกต่อนะจะแตกต่างจากผึ้ง โดยเหล็กในของต่อเนี่ยจะมีลักษณะเรียวแหลม ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ต่อสามารถต่อยได้หลายครั้ง ซึ่งแตกต่างจากผึ้งโดยผึ้งนั้นสามารถต่อยได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เนื่องจากเหล็กในของผึ้งมีลักษณะเป็นรอยหยักหรือฟันเลื่อย เมื่อผึ้งแทงเหล็กในลงไปในผิวหนังของเราแล้วดึงกลับเนี่ย ส่วนที่มีลักษณะคล้ายฟันเลื่อยของเหล็กใน จะเกี่ยวติดกับเนื้อของเราทำให้อวัยวะของผึ้งที่เชื่อมติดกับเหล็กในขาดออกจากกัน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผึ้งตายหลังจากที่มันต่อยเรานั่นเอง อาการเมื่อถูกต่อต่อยนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง 1. รู้สึกปวดแสบปวดร้อนตรงบริเวณที่ถูกต่อยโดยความรู้สึกนะฮะมันก็จะเหมือนกับว่ามีเหล็กเผาไฟแล้วร้อนมาจี้ที่ผิวหนังของเรา 2. แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก 3. รู้สึกแน่นที่หลอดลม 4. มีอาการบวมตรงบริเวณที่โดนต่อย 5. เสียงแหบพูดลำบาก 6. คลื่นไส้ปวดท้อง ท้องร่วง เป็นตะคริวและอาเจียน 7. หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ และ 8. รู้สึกวิงเวียนศีรษะในบางครั้งอาจทำให้เกิดอาการหมดสติเลยก็ว่าได้ วิธีปฐมพยาบาลเมื่อโดนต่อต่อย 1. ให้ตรวจสอบดูบริเวณรอยแผลนะฮะว่ามีเหล็กในปักอยู่หรือไม่หากมีเหล็กในปักอยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็แสดงว่า ไอตัวที่ต่อยเนี่ยไม่ใช่ต่อนะครับเป็นผึ้ง เนื่องจากผึ้งจะทิ้งเหล็กในหลังจากที่มันต่อยเสร็จ เสมอ ยกเว้นผึ้งประเภทบัมเบิลบี แต่ถ้าคุณตรวจสอบบริเวณรอยแผลแล้วพบว่าไม่มีเหล็กในปักอยู่นั่นแสดงว่าโดนต่อต่อยอย่างแน่นอน ในกรณีที่เราพบเห็นเหล็กในปักอยู่บนผิวหนังของเราตรงจุดที่ถูกต่อย ให้เราใช้วัสดุ ที่มีลักษณะเป็นแผ่นตรงๆ เช่นไม้บรรทัดหรือบัตรเครดิต ถูตรงบริเวณที่โดนต่อยเพื่อเอาเหล็กในออก ห้ามใช้แหนบคีบออกเด็ดขาดเพื่อป้องกันไม่ให้แหนบเนี่ยไป บีบเข้ากับถุงพิษที่ติดอยู่ตรงส่วนโคนของเหล็กใน โดยถ้า เกิดเราเผลอเอาแหนบไปบีบเข้ากับถุงพิษ พิษที่อยู่ในถุงจะฉีดเข้าไปในผิวหนังของเราเยอะขึ้น ทำให้เราปวดมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง 2. หากบริเวณที่คุณโดนต่อย มีเครื่องประดับเช่นพวกกำไล แหวนสร้อยคอให้รีบถอดออกทันที ก่อนที่บาดแผลคุณมันจะบวมขึ้นแล้วมันจะทำให้คุณถอดออกลำบากนะครับ 3. ใช้น้ำแข็งประคบตรงบริเวณที่โดนต่อยเพื่อลดอาการบวมและความเจ็บปวด ของบาดแผล ห้ามใช้น้ำร้อนประคบเด็ดขาดเนื่องจากความร้อนจะช่วยเพิ่มอัตราการไหลเวียนของเลือด แล้วทำให้บาดแผลเนี่ยมัน บวมมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม 4. หากมีอาการปวดให้รีบกินยาแก้ปวดทันที 5. หากรู้สึกคันตรงบริเวณบาดแผลให้รับประทานยาแก้แพ้ประเภทแอนติฮิสตามีนหรือใช้ คอร์ติคอสเตียรอยด์ครีมทาตรงบริเวณบาดแผลเพื่อลดอาการคัน นอกจากนี้ของที่ใช้ประกอบอาหารภายในบ้านเนี่ยก็ยังสามารถช่วยลดอาการคันและบวมจากการโดนต่อต่อยได้อีกด้วย สิ่งเหล่านั้นก็ได้แก่ 1. เบกกิ้งโซดา ให้คุณนำเบกกิ้งโซดาเนี่ยผสมกับน้ำ จากนั้นก็นำไปหยด ตรงบริเวณที่โดนต่อย มันจะช่วยลดอาการคันและบวมได้ ในระดับหนึ่ง 2. น้ำผึ้ง โดยน้ำผึ้งมีสารแอนตี้แบคทีเรียสามารถช่วยลดอาการคันและบวมได้ โดยนำน้ำผึ้งไปทาตรงบริเวณปากแผลที่โดนต่อย เพียงเท่านี้คุณก็จะหายจากอาการคันและปวดได้ในระดับหนึ่ง 3. กระเทียม ให้นำกระเทียมเนี่ยบดหรือตำให้ละเอียดจากนั้นหยิบกระเทียมไปทาตรงบริเวณปากแผลจะสามารถช่วยลดอาการคันและบวมได้ ในระดับหนึ่ง เนื่องจากในกระเทียมนั้นมีสารแอนตี้แบคทีเรียเช่นเดียวกับในน้ำผึ้ง 4. น้ำมันดอกลาเวนเดอร์ วิธีใช้ก็คือให้นำน้ำมันดอกลาเวนเดอร์หยดตรงบริเวณปากแผลประมาณ 2-3 หยด จะสามารถช่วยบรรเทาอาการที่ร้ายแรงจากการโดนต่อต่อยได้ 4. หมั่นทำความสะอาดบาดแผลทุกครั้งเพื่อป้องกันการติดเชื้อ 5. ในกรณีที่มีอาการร้ายแรงให้ฉีดยาแก้แพ้ เอพิเนฟรินทันที โดยการฉีดยาเอพิเนฟรินให้ฉีดตรงบริเวณต้นขา จากนั้นกดเข็มค้างไว้ประมาณ 2-3 วินาที จึงค่อยเอาเข็มออก หากฉีดไปแล้วพบว่าอาการไม่ดีขึ้นให้รอประมาณ 5-15 นาทีจึงค่อยฉีดเข็มที่ 2 ตามเข้าไป ไม่ควรใช้ยาเอพิเนฟรินเกิน 2 เข็ม ถ้าหมอไม่ได้สั่ง เมื่อฉีดยาเอพิเนฟรินเข้าไปแล้ว ให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วน ถึงแม้ว่าอาการจะทุเลาลงก็ตาม ส่วนรายละเอียดการฉีดยาเอพิเนฟรินผมจะแปะเอาไว้ตรงบริเวณปุ่มตัว i ด้านบนนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย สำหรับใครที่อยากรู้เพิ่มเติมนะ 6. หากพบว่า ผู้ที่ถูกต่อต่อยเนี่ยหยุดหายใจให้รีบทำ CPR ทันที โดยก่อนจะเริ่มทำ CPR ให้ผู้เข้าช่วยเหลือโทร 1669 ก่อนที่จะทำการช่วยเหลือ และถ้าหากผู้ช่วยเหลือมีคนเดียวให้ ผู้ช่วยเหลือเนี่ยเรียกคนที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆมาช่วยทำ CPR ด้วย เนื่องจากการทำ CPR คนเดียวนั้นไม่ควรทำ เพราะว่าในช่วงระหว่างที่เรากำลังปั๊มหัวใจแล้วเรารู้สึกเหนื่อย เราสามารถเปลี่ยนตัวกับผู้ช่วยเหลือคนอื่นๆได้ หากในช่วงระหว่างที่ผู้ช่วยเหลือกำลังทำ CPR อยู่แล้วเกิดอาการเหนื่อย อย่าพยายามปั๊มหัวใจต่อนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพในการปั๊มหัวใจมันจะไม่ดีเท่าที่ควร สำหรับรายละเอียดการทำ CPR ผมจะแปะเอาไว้ที่ปุ่มตัว i ด้านบนนะครับ ใครสนใจอยากศึกษาเพิ่มเติมก็คลิกเข้าไปดูได้เลย ที่สำคัญนะครับในขณะที่กำลังช่วยเหลือผู้ป่วย หรือในขณะที่กำลังรอรถพยาบาลมารับผู้ป่วยเนี่ยห้ามทิ้งผู้ป่วยเอาไว้คนเดียวนะฮะ ถ้าหากผู้ช่วยเหลือต้องการจะไปเข้าห้องน้ำให้เปลี่ยนตัวกับผู้ช่วยเหลือคนอื่น ให้มาเฝ้าแทน วิธีป้องกันอันตรายจากต่อหัวเสือ 1. ตัดแต่งกิ่งไม้ที่อยู่ในบริเวณบ้านให้มีความโปร่งเพื่อป้องกันไม่ให้ต่อหัวเสือมาทำรัง 2. กำจัดแมลงศัตรูพืชที่อาจจะเป็นอาหารให้กับต่อหัวเสือเช่นพวกตั๊กแตนและผีเสื้อกลางคืน 3. กวาดเศษซากใบไม้หรือกิ่งไม้ที่ตกอยู่บริเวณบ้านทิ้งให้หมดเนื่องจากว่า ในบางครั้งพวกต่อหัวเสือเนี่ยมันก็มักจะชอบใช้เศษใบไม้และเศษกิ่งไม้มาทำรังของมันด้วยเช่นกัน 4. หากโครงสร้างต่างๆของบ้านคุณเช่นกำแพงหรือประตูมีรูหรือรอยแตกให้รีบนำปูนมาฉาบ ปิดรูและรอยแตกเหล่านั้นให้เรียบร้อย เนื่องจากต่อหัวเสือมักจะใช้รูที่มีลักษณะคล้ายโพรง หรือรอยแตกเนี่ย ตามกำแพง มาทำเป็นรัง 4. หากพบเจอต่อหัวเสืออยู่ตรงบริเวณบ้านให้คุณลองสะกดรอยตามมันไป เพื่อดูว่ารังมันอยู่ตรงไหน หรือ ตรวจดูบริเวณรอบๆบ้านและบริเวณใกล้เคียงบ้านคุณว่ามีรังต่ออยู่แถวนั้นหรือไม่หากตรวจพบว่ามีรังต่ออยู่แถวนั้นให้รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยด่วน ที่สำคัญไม่ควรทำการกำจัดรังต่อเพียงลำพังเพราะว่า ถ้าหากเกิดอันตรายขึ้นมามันจะไม่มีคนช่วยปฐมพยาบาลแล้วคุณอาจจะเสียชีวิตได้นะฮะ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับความอันตราย วิธีปฐมพยาบาลและวิธีป้องกันอันตรายจากเจ้าต่อหัวเสือสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามหรืออยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วย ส่วนเนื้อหาใน EP หน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะพูดคุยกับทางเราหรืออยากจะเข้ามาติดต่อลงโฆษณาอะไร ก็แล้วแต่เนี่ย ให้เข้ามาที่ Facebook Fanpage Bugsจาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ผมจะไฟปิขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใน EP หน้า สวัสดีครับ
昨日より早く走るのが条件。自分。